สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกทริคดีๆใน iPhone กันอีกแล้วค่ะ กับวิธีส่งเลขบัญชีให้ลูกค้าง่ายๆนะคะ ทุกคนแค่พิมพ์ตัวย่อเนี่ยก็สามารถส่งได้แล้วค่ะทุกคนทุกคนเคยเป็นไหมคะบางทีเนี่ยเราอยากจะส่งเลขบัญชีให้ลูกค้าแบบเร็วๆนะคะ เราก็ไปบันทึกไว้ที่อื่นค่ะทุกคนเราต้องไปนั่งคัดลอกนะคะ กว่าจะเอามาส่งให้ลูกค้าได้ หรือบางทีพิมพ์ใหม่เลยค่ะทุกคนเลขที่บัญชีตึ๊ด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 นะคะ กว่าจะหาข้อมูลกว่าจะอะไรครบเนี่ยก็เสียเวลาไปเยอะค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะที่พลอยจะเอามาบอกกันเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เพียงแค่เราพิมพ์ตัวย่อนะคะ อาจจะพิมพ์ตัวย่อแค่บชนะคะ ทุกคนแล้วก็มันก็จะมีทั้งตัวเลขบัญชีนะคะ แล้วก็เลขเนี่ยรวมกันนะคะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้เลยแค่เราพิมพ์ตัวย่อบอใบไม้ชอช้างแค่นี้เองค่ะทุกคน โดยวิธีการนะคะก็ง่ายมากๆนะคะ โดยเราเนี่ยสามารถตั้งค่าผ่าน iPhone ได้เลยค่ะ ซึ่งมันนะคะจะอยู่ในเครื่องมือตัวแทนที่ข้อความนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายมากๆนะคะ ตั้งค่าเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบยาวๆนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยพาไปดูวิธีการตั้งค่ากันค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครอยากไปตั้งค่าเลขบัญชีกันแล้วนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยพิมพ์สั้นๆง่าย ๆนะคะ เราหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย ให้เรานะคะมาที่ iPhone ของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยไปที่คำว่าตั้งค่าค่ะทุกคนเนี่ยการตั้งค่านะคะ กดเข้าไปได้เลย ให้เราเนี่ยเลื่อนหานะคะคำว่าทั่วไปค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่คำว่าแป้นพิมพ์ค่ะ ให้เรานะคะกดไปที่คำว่าการแทนที่ข้อความนั่นเองค่ะทุกคน พอเรากดแทนที่ข้อความเข้าไปแล้วนะคะ เราก็กดตัวบวกด้านบนนั่นเองค่ะ พอเรากดบวกนะคะเขาเนี่ยก็จะให้เราใส่วลีเต็มค่ะทุกคน สมมุตินะคะว่าพอเนี่ยอยากตั้งเลขบัญชีนะคะ พอก็อาจจะตั้งว่าเลขบัญชี แล้วก็ชื่อธนาคารนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขที่บัญชีของเราสมมตินะคะพลอยตั้งเลขที่บัญชีเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แบบนี้เนาะ เวลาที่พลอยเนี่ยจะสร้างปุ่มลัดนะคะพลอยก็จะย่อๆง่ายๆค่ะทุกคนก็คือบชแบบนี้นะคะ บัญชี เวลาที่พลอยไปพิมพ์หาลูกค้าพลอยเนี่ยพลอยก็จะพิมพ์แค่บัญชีนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นเลขที่บัญชีแบบนี้เลยค่ะพอเราเขียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็กดคำว่าบันทึกได้เลยค่ะพอเรากดบันทึกแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะถูกเซฟเข้าไปแล้วค่ะทุกคน ทีนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยก็ลองออกไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะ สมมตินะคะว่าพลอยเนี่ยต้องการส่งเลขที่บัญชีนะคะ ให้แชทของเพื่อนคนนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าของเรานั่นเอง เราก็กดไปที่แป้นพิมพ์นะคะ ก็ให้เราพิมพ์ตัวย่อที่เราไปตั้งค่ามาได้เลยค่ะทุกคน เมื่อกี้พลอยตั้งว่าบชเนาะแบบนี้นะคะพอเราจะใช้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้วเนาะให้เรานะคะกดที่ตัวแบบ spacebar หนึ่งครั้งนะคะ ก็คือตัวแป้นตรงกลางตรงนี้เนาะแล้วตัวเลขบัญชีตัวนี้มันก็จะถูกนำลงมาใช้แล้วค่ะทุกคนแล้วที่นี้นะคะเราก็สามารถกดส่งเลขบัญชีได้เลยแบบนี้นะคะ วิธีการเนี่ยคือง่ายมากๆเลย หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะส่งผ่านช่องทางไลน์ค่ะพลอยเนี่ยก็จะกดไปที่แป้นพิมพ์เหมือนเดิมเลยนะคะ กดคำว่าบชนะพอมันขึ้นมาแล้วนะคะ กด spacebar หนึ่งครั้งค่ะ ตรงที่เขียนว่ารับคำเสนอเนาะ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดส่งเลขบัญชีให้ลูกค้าของเราได้เลย วิธีการนี้บอกเลยนะคะเพื่อนๆว่าง่ายมากๆนะคะ แล้วเพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้เลย ใครที่กำลังมีร้านค้าออนไลน์อยู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะพลอยบอกเลยว่าวิธีนี้เนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆ แล้วก็ทริคดีๆจาก iPhone มาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย